พิธีกรรมเข้มขลัง สุดยอดของพลังบุญที่ถูกสั่งสม สู่ความสุขแห่งผลบุญอันยิ่งใหญ่ร่วมกัน พระศรีพุทธมงคลวชิรโสภณบรมศาสดา พระศรีพุทธมงคลวชิรโสภณบรมศาสดา หรือพระแพงธรรมจักรทันใจ ได้ถูกสำเร็จสร้างแล้ว ณ วัดเขาจระเข้จังหวัดลพบุรี ประติมากรรมที่สวยงามนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย หากไม่ได้เหล่าผลบุญของสายานุศิษย์ ที่ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกัน นอกจากนี้ยังได้ทำการบูรณปฏิสังขรณ์เพื่อทำให้วัดเขาจระเข้นั้น สมบูรณ์ผ่องใสในอีกหลายด้าน ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความเข้มขลังสวยงามวัดหนึ่งในจังหวัดลพบุรี
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์รัตนมณี อี่มนตรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่นะคะ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาได้ถวายนะคะ องค์พระแพงธรรมจักรทันใจนะคะ ณ วัดเขาจระเข้ ตำบลวังเพิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะคะ ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณนะคะ ศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญกันมาตลอด สอง ปีกับอีก สอง เดือนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ถวายนะคะ ขององค์พระ แล้วก็อยากจะให้ร่วมบุญกันเยอะๆด้วยนะคะ ก็เราทำบุญกันต่อเนื่องนะคะ อานิสงส์ก็ผลบุญสูงมากนะคะ ในการทั้งถวายถาวรวัตถุแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าองค์พระแพงทันใจองค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่เป็นอุเทสิกาเจดีย์นะคะ ก็คือเป็นองค์ที่เราได้ระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมไปถึงนะคะ มีพระบรมธาตุนะคะ หรือพระธาตุอยู่ด้านเศียรขององค์ท่านนะคะ ด้วย แล้วก็ทั้งองค์ก็จะมีพระด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นพระธาตุเจดีย์อีกเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ขอนะคะ กราบอนุโมทนามาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ร่วมบุญกันเรื่อยๆค่ะ สาธุค่ะ
ศรัทธามีบารมีเกิด ปาฏิหาริย์แห่งบุญจะส่งผลถึงตัวคุณ สาธุอนุโมทามิ